อยู่ด้านหลังเนี่ยครับหน่อยไล่ทุบแม้วทีนี้ นะจะเกี่ยวกับเรื่องที่ไม่ได้เป็นสายพันธุกรรมโดยตรงนะ แล้วก็ถูกข้ามหัวถูกปฏิบัติอย่างไม่เป็นธรรมก่อนหน้านั้นหรือไม่ในที่สุดคุณหญิงสุดารัตน์ก็ออกมาตั้งพรรค หน่อยไล่ทุบแม้วไทยสร้างไทยเนี่ยฮะที่เป็นรายงานของท็อปนิวนะฮะและจะเห็นภาพคนที่อยู่ข้างๆเนี่ยนะฮะ คนที่อยู่ข้างๆคือทีมขุนพลเลยก็ว่าได้นะ จะสังเกตฝั่งด้านขวาของคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์นะฮะ นี่มือกฎหมายรุ่นใหญ่เลยนะฮะ
ค่ะ
อาจารย์โภคินพลกุล
โภคิน ค่ะ
นะฮะ อาจารย์พงเทพเทพกาญจนา สองคนนี้เป็นทีมกฎหมายระดับอดีตผู้พิพากษาเลย
ค่ะ
นะฮะ แล้วรายงานรายละเอียดเพิ่มเติมฮะ คือเมื่อ ขอเดินพรรคเองตั้งพรรคเองเดินเองไม่ขอเป็นนั่งร้านตระกูลชินนะฮะอันนี้เป็นอยู่ในรายงานพิเศษของทางท็อปนิวนะฮะ คุณทักษิณเนี่ยออกรายการแคร์ทอล์กวันก่อน
ค่ะ
นะแล้วก็พูดถึงอดีตลูกสมุนที่อยู่บ้านเดียวกันนะอดีตลูกน้อง นะแล้วออกไปพูดนะกับไฮโซ นะ ให้ร้ายคุณทักษิณอย่างนั้นอย่างนี้นะ ว่าทำไมออกจาก ทักษิณไป นะทักษิณบอกว่าเนี่ยอ้างว่าอย่างนั้นนะคุณทักษิณนี่มาเล่า
ค่ะ
ว่าอดีตลูกน้องเนี่ยไปพูดกับไฮโซ ว่าออกจากทักษิณไป เพราะว่าทักษิณเนี่ยยังไงกับสถาบันอย่างเงี้ย แล้วก็มีเรื่อง ว่าเดี๋ยวพรรคเอาไปคุยกับ อดีตสสของพรรคสสของพรรคเพื่อดึงออกไปด้วย บอกว่าพรรคถูกยุบแน่นอนอย่างเงี้ย
ค่ะ
นะอันนี้คือคุณทักษิณอ้างว่าได้ไปข้อมูลมาจากไฮโซ ที่มีอดีตลูกน้องเนี่ยออกไปแล้วแล้วไปคุยเห็นไหมฮะทีนี้ท็อปนิวเนี่ยก็วิเคราะห์ต่อว่า ไอ้โม่ง ที่เป็นคนพูดเรื่องนี้แล้วเป็นเหตุให้ทักษิณต้องออกมาอาละวาดเกรี้ยวกราดคือใครเนี่ยนะ ยังไม่มีการยืนยันว่าเป็นใคร แต่ถ้าเหลียวมองย้อนกลับไปเนี่ยคนที่ตีกรรเชียงออกจากทักษิณ แล้วชวนพรรคพวกออกไปตั้งค่ายใหม่ตั้งพรรคใหม่ แล้วอาจเป็นเหตุให้มีคนแดนไกลนี่ขุ่นเคือง เหลียวซ้ายแลขวา นะก็อาจจะมีมากกว่าหนึ่งคนแต่ที่โดดเด่นที่สุดในตอนนี้ก็คือคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ เพราะเคยทำงานอยู่กับคุณทักษิณมาตั้งแต่สมัยพรรคพลังธรรมแล้วด้วย นะ แล้วมีอดีตสสเนี่ยออกไปร่วมด้วย แล้วตอนนี้ประกาศลงสนามกทมเต็มสูบเลยอ่ะ
มาแข่งโดยเฉพาะเลย
50 เขตสก
ค่ะ
ผู้ว่ากทมนาวาอากาศตรีสิทธา
ค่ะ
นะฮะ เก่งไม่เก่งก็ขี่ F16 ตีลังกายิงจรวดได้ <laughs> นี่คุณหญิงสุดารัตน์บอก เพราะฉะนั้นก็ถูกจับตามองครับว่าอ้าวอย่างนี้คือสัญญาณแตกหักอะ แล้วถ้าย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ ในการเปิดตัวคุณหญิงสุดารัตน์ที่ทำงานครบรอบ ตอนที่เข้ามาเป็นสสใหม่ๆอ่ะ
30 ปีใช่ไหม
คุณสุธา ได้ขึ้นพูดไง
ค่ะ
แล้วก็บอกว่าเสียดายที่คนไทยเนี่ยไปหลงเชื่อ นารีขี่ม้าขาวคนก่อน
ค่ะ
นะที่อ้างว่าเป็นนารีขี่ม้าขาวจริงๆไม่ใช่ เห็นไหม พูดในงานของคุณหญิงสุดารัตน์จำได้ไหมฮะ
จำได้ค่ะ
หลังจากนั้นทักษิณออกกลุ่มแคร์บอกว่ามีอดีตลูกน้องออกไปแล้วไปพูดกับไฮโซให้ร้ายตัวเองอย่างนั้นอย่างนี้นะฮะ จะหมายถึงคุณหญิงหรือเปล่าไม่ทราบ
ค่ะ
แต่ที่แน่คือ ปฏิบัติการทางการเมืองของทีมไทยสร้างไทยของคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์และคณะเนี่ย คือดูแล้วเนี่ยเอาจริงงานนี้แล้วเอาจริงเนี่ยไม่ได้มาหัวกับทางฝ่ายรัฐบาลแน่นอนนะเพราะยังเดินหน้าโจมตีรัฐบาลต่อ
ค่ะ
นะโอ้ขนาดเวทีของคุณสิทธาเนี่ยนะคุณสิทธายังทั้งเหน็บทั้งกัด ทั้งยิงจรวดมิสไซล์ใส่รัฐบาลใส่พลเอกประยุทธ์
ค่ะ
ใส่เผด็จการทหาร
ทุกเม็ดทุกเม็ด
นะ เพราะฉะนั้นเรื่องของการต่อต้าน ฝ่ายพลเอกประยุทธ์เนี่ยอยู่ใน DNA ของคุณหญิงสุดารัตน์อยู่แล้ว เพียงแต่ว่าในขณะนี้คุณหญิงสุดารัตน์ แยกแตกกับคุณทักษิณอย่างเด็ดขาดแล้วใช่หรือไม่ นี่ต่างหากที่น้องน่าจับตามองฮะ แล้วถ้าเป็นเช่นนั้น แนวคิดยังเหมือนเดิมนะอุดมการณ์จุดยืนเนี่ยยังเหมือนเดิมคือ
ค่ะ
ไม่เอาเผด็จการแล้วก็มองว่าฝ่ายพลเอกประยุทธ์เป็นฝ่ายเผด็จการอย่างนั้นอย่างนี้โจมตีสารพัดอย่างนะ ประชาชนที่เคยเป็นคนลงคะแนนให้กับเพื่อไทย แล้วจะตัดสินใจยังไงทีนี้เอาฝ่ายนี้ จุดยืนอุดมการณ์ก็ยังเหมือนเดิมนะแต่เพิ่มเติมก็คือไม่ใช่สายพันธุกรรมของตระกูลชิน แล้วประชาชนจะเอายังไง
ค่ะ
จะเลือกที่อุดมการณ์การทำงานที่ไม่ยึดติดกับตระกูลชิน หรือจะยังเลือก หัวหน้าครอบครัวเพื่อไทย ที่เป็นสายพันธุกรรมมาจากตระกูลชิน ที่ระดับหัวหน้าพรรคเพื่อไทยต้องโค้งคำนับให้
โค้งอย่างนอบน้อม
จะเลือกเอาทางไหน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็เป็นที่มาว่าหน่อยไล่ทุบแมวเพราะนอกจากกทมแล้วขอให้จับตาหลังจากนี้ จัดทัพ เดินสายลงพื้นที่ทีนี้ ภาคอีสานฮะ จุดแตกหักของการเมืองจะอยู่ที่อีสานทีนี้ เพราะว่าพื้นที่อีสานเป็นพื้นที่ที่เพื่อไทยเนี่ยยึดกุมมาโดยตลอดทีนี้นี่ก็เลือดเนื้อเชื้อไขเพื่อไทยเพียงแต่ไม่ใช่เลือดเนื้อเชื้อไขชินวัตรเท่านั้นเอง แล้วพี่น้องอีสานจะให้โอกาสฝั่งนี้ไหมทีนี้
ค่ะ
สู้กันหนักแหละทีนี้ สู้กันระหว่างคุณหญิงสุดารัตน์แล้วก็ทีมของเพื่อไทย แล้วก็ยังมีพลังประชารัฐอีกแล้วยังมีภูมิใจไทยอีกทีนี้ นะฮะประชาธิปัตย์อีกหลายจังหวัดก็ต้องรักษาไว้ เพราะฉะนั้นสนามการเมืองเลือกตั้งใหญ่น่าสนใจมาก เมื่อมีตัวแปรเพิ่มขึ้นมาคือไทยสร้างไทย เห็นไหมบี้อีสานชิงเมืองกรุงรุกฐานเสียงเพื่อไทย แล้วแน่นอนนี่ไม่ใช่นอมินีของฝั่งพลเอกประยุทธ์
ค่ะ
เพราะฉะนั้นแฟนคลับฝั่งพลเอกประยุทธ์ แฟนคลับฝั่งประชาธิปัตย์แฟนคลับฝั่งกปปสนะก็ต้องติดตาม การต่อสู้อันเนี้ย
ค่ะ
ด้วยความรู้สึก นั่งบนภูอารมณ์จะประมาณนั้น นั่งบนภูดูเขาสู้กันนะ เพราะฉะนั้นนี่คือจุดตัวแปรที่น่าสนใจอีกจุดหนึ่ง ส่วนคุณทักษิณนะที่วันก่อนพูดถึงเรื่อง